รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ยูฮูยูฮูจุกรูคุณผู้ชม สวัสดีครับ เอากราบงามๆทักทายคุณผู้ชมในช่วงเวลาเช้าๆแบบนี้นะครับ วันอาทิตย์ทุก 6 โมงเช้าเรามีนัดกันกับรายการเกษตรนิว 32 กับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้ว ทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข 32 นะครับ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงวงการการเกษตรให้คุณผู้ชมได้รับรู้กัน และช่วงแรกกับช่วง รอบวันทันเหตุการณ์ ข่าวสารที่น่าสนใจอะไรยังไงนั้น ไปชมพร้อมกันเลยครับ
รัฐบาลมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างรายได้ให้เกษตรกร โดยใช้หลักการตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ยกระดับประเทศสู่ศูนย์กลางเกษตรและอาหารของโลก ซึ่งได้มีการดำเนินการในจังหวัดชัยนาทภายใต้ชื่อชัยนาทโมเดล มีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อทุกสายพันธุ์ เนื่องจากโคเป็นสัตว์ที่กินง่ายโตไว อีกทั้งปัจจุบันมีความต้องการการบริโภคเนื้อสัตว์ที่เพิ่มสูงขึ้น โดยสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติในฐานะหน่วยงานหลักด้านมาตรฐานสินค้าเกษตรของไทย ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาและยกระดับฟาร์มโคเนื้อสู่เกษตรมูลค่าสูง ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชัยนาทเพื่อพัฒนาเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อในจังหวัดชัยนาทให้มีความรู้ความเข้าใจเกณฑ์กำหนดของมาตรฐานสินค้าเกษตร นอกจากนี้มกอช ได้ส่งเสริมการใช้เครื่องหมาย Q เครื่องหมายรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร ที่ปฏิบัติตามมาตรฐาน และขอการรับรองมาตรฐานตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด ซึ่งผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อและเลือกบริโภคสินค้าเกษตรที่มีมาตรฐาน คุณภาพ และเชื่อมั่นในความปลอดภัย
สวัสดีครับผมนายธวัชชัยงอยภูธรซึ่งได้เป็นเจ้าของฟาร์มของโพธิ์ทองฟาร์มทั้งหมดในฟาร์มเราคือมีพื้นที่ทั้งหมด 50 ไร่แล้วก็มีวัวอยู่ประมาณ 42 ตัวมีสายพันธุ์บราห์มันบราห์มันเลือดร้อยแล้วก็ชาโลเล่แองกัส บีฟมาสเตอร์ คือก็มีประโยชน์คือว่าเหมือนเพิ่มมาตรฐานยกระดับของฟาร์มเราให้สูงขึ้นมีแบบมาตรฐานเนื้อที่ส่งออกได้ผ่าน GAP การจัดการในฟาร์มก็เหมือนกับปรับระดับสู่แบบสากลขึ้นจากฟาร์มธรรมดาเราก็มีการจัดการแบบเหมือนกับว่ามีการแยกคอกสมมติว่าสัตว์เราปกติเราเลี้ยงรวมเรามีการจัดการแบบแยกก่อนที่จะคลอดอย่างนี้แล้วก็แยกส่วนที่ว่าป่วยยกระดับให้สูงขึ้นเนื้อเก็บพรีเมียมขึ้นอย่างนี้สามารถส่งออกได้เรื่องราคาก็อาจแนวโน้มเรามีใบ GAP หรือว่ามีมาตรฐานควบคุมทุกอย่างสมมุติว่าเราเลี้ยงวัวต้นน้ำอยู่ใช่ไหมครับเราผลิตวัวต้นน้ำก็คือว่าเราเลี้ยงขายสมมุติว่าตัวผู้ที่ผ่านก็คือเป็นพ่อพันธุ์ได้ใช่ไหมครับเรามีใบตัวนี้อาจจะแบบเพิ่มแบบให้เกษตรกรแบ่งให้เกษตรกรอยู่แล้วอย่างตัวผู้ที่สามารถไปทำเป็นพ่อคุมฝูงได้ใช่ไหมครับจุดเริ่มต้นของเราก็เลี้ยงแบบก็คือปล่อยไม่ได้มีคอกแยกตามหลักเกณฑ์แบบนั้นนะคือเลี้ยงแบบสัตว์ป่วยมันก็ไม่ได้แยกสมมติว่าที่คลอดเราไม่แยกออกมันก็สามารถแท้งได้ใช่ไหมครับมันกระแทกกันชนกันอย่างนี้ตอนนี้ก็คือว่าได้ใบ GAP แล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดเข้าโครงการของชัยนาทใหญ่เจ้าพระยาบีฟก็คือยกระดับสู่แบบวัวเนื้อเข้าสู่โครงการของเจ้าพระยาได้ก็ยกระดับของเนื้อขึ้นมาอีกส่งเข้าลงเชือดได้ของมกช.คือสนับสนุนส่งเสริมช่วยทุกอย่างครับช่วยเหลือฟาร์มมาแนะนำว่าจะต้องเริ่มต้นจุดนี้ถึงกับว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ถึงว่าเราที่จะได้ผ่านของมาตรฐาน GAP ก็คือมกช.ครับมาช่วยส่งเสริมเยอะเลย
ครับผมนายสนองสะเสริมครับเป็นศูนย์เครือข่ายสมกด้านปศุสัตว์อำเภอหนองมะโมงกรมปศุสัตว์จังหวัดชัยนาทและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับตอนนี้ผมมีวัวอยู่9แม่เนาะมีเล่มีกัดมีบะมั่นวัวที่ผสมผมก็ผสมกัดแดงกัดดำพวกบีดครับผมเป็นเกษตรกรผมก็เลยปรับปรุงฟาร์มผมขึ้นมาเรื่อยๆมาตลอดจะเลี้ยงแบบเกษตรกรเลี้ยงไปขายไปพอมาทำ GAP ตัวเนี้ยผมก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งขอบคุณมกช.ที่ให้ความกับผมอย่างเงี้ยผมก็ถามว่ายุ่งยากไหมก็ไม่ยากหรอกอยู่ที่ใจเราเน้นความสะอาดเน้นการดูแลวัวการฉีดยาและการถ่ายพยาธิยาอย่างวัวผมนะเช้ามานะผมจะดูแลวัวก่อนว่าเอ๊ะมันเดินเจ็บขาหรือเปล่าดูเอามากินหญ้าอะไรนะหญ้าผมตัดทุกวันเนาะให้ทุกวันถ้าวันไหนคอกไหนกินเยอะมันเหลือพวกนี้ผมก็ลดฟางผมให้ปกติผมให้ฟ่อนเดียวต่อวันอย่างฟาง11 บาทต่อฟ่อนเนาะฟางที่ผมได้มาเนี่ยมันก็ลดต้นทุนไปหมดอย่างเราเลี้ยงวัวเนี่ยน้ำก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยก็ไม่ได้ใช้ผมมีแปลงหญ้าผมก็ขี้วัวผมตรงเนี้ยพอแรงมาผมก็ดันลงแปลงหญ้าอย่างตรงนู้นผมก็อย่างข้าวผมก็ดันขี้วัวลงไปปรับปรุงดินเนาะผมก็เลยหันมาเลี้ยงวัวตลอด5 ปีนะที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยมกช.ก็มาแนะนำมาดูเอกสารให้อะไรให้อย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเรื่องความสะอาดนะผมก็เป็นคนดูแลเองอย่างปศุสัตว์เนี่ยอย่างวัวเป็นโรคผมก็ติดต่อปศุสัตว์ให้มาดูแลให้ไม่ทำเองนอกจากมันไม่เป็นอะไรมากการเลี้ยงวัวมีโรคไหมอย่างไข้3 วันขาเจ็บผมให้ปศุสัตว์อำเภอให้หมอมาดูแทนได้รับ GAP ตัวนี้มาแล้วครับเพราะว่าปีหน้าเนี่ยลงเชือดก็จะเกิดผมก็เตรียมตัวทำ GAP แพงหน่อยมาตรฐานฟาร์มมันน่าจะไปได้กว่าตั้งใจที่จะทำ GAP ให้ดีที่สุดปรับปรุงพื้นที่ให้ดีที่สุดจะได้มาตรฐานเป็นที่ศึกษาดูงานได้อะไรได้ไงครับ
สำหรับโครงการพัฒนาและยกระดับโคเนื้อนะคะสู่เกษตรมูลค่าสูงที่มกช.ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรนะคะแล้วก็หน่วยงานในสังกัดของจังหวัดชัยนาทเป็นการสรุปผลการดำเนินงานของปี 2567 ซึ่งการดำเนินงานในปีนี้เราสามารถรับรองมาตรฐานของมกส 6004 จำนวน 11 รายก็เป็นมาตรฐานของโคเนื้อเราก็หวังว่าเราจะสามารถขยายเครือข่ายของเกษตรกรกลุ่มนี้ไปปีหน้าปี 2568 โดยเราคาดหวังว่าเราจะดำเนินการตั้งแต่ตรงตัวต้นน้ำนะคะก็คือในเรื่องของอาหารสัตว์คือการส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยที่ลดการเผาด้วยนะคะโดยใช้ฟางข้าวจากนาข้าวในพื้นที่แล้วก็หญ้าแพงโกล่าในพื้นที่ซึ่งมีคุณภาพสูงในจังหวัดนี้นะคะมีชื่อเสียงในเรื่องของอาหารสัตว์อยู่แล้วก็มายกระดับโคเนื้อให้มีคุณภาพสูงแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงตลาดด้วยที่เราจะมีเรื่องของ Q Restaurant และ Q Market อยู่แล้วที่มกช.ดำเนินการอยู่เราจะทำทั้งต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเลยเพื่อยกระดับให้โคเนื้อสามารถเพิ่มมูลค่าได้จากเดิมที่อาจจะมูลค่าไม่สูงเท่ากับโคเนื้อในอดีตสิ่งที่เราจะยกชัยนาทโมเดลนะคะเพื่อเป็นต้นแบบด้วยในเรื่องของโคเนื้อค่ะแล้วก็เราสามารถจะได้ขยายผลให้กับชัยนาทโมเดลไปกับจังหวัดอื่นๆใกล้เคียงที่มีสภาพแวดล้อมใกล้เคียงกันเช่นมีนาข้าวแล้วก็มีแปลงหญ้าแพงโกล่าที่สามารถเป็นอาหารสัตว์คุณภาพสูงให้กับโคเนื้อได้นะคะ
นี่คือเรื่องราวในช่วงรอบวันทันเหตุการณ์นะครับ ที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้น่าสนใจไหมล่ะครับ <laughs> แต่ว่ายังไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะครับ ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชม อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน พักกันสักครู่ครับ
การถือครองที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดิน มันไม่ใช่แค่การมีที่ดิน แต่เป็นการสร้างโอกาสสู่อนาคตที่มั่นคง วันนี้การถือครองโฉนดเพื่อการเกษตร ยังมีสิทธิประโยชน์ที่แตกต่างและมากกว่าสปก 4-01 MOU ฉบับใหม่ 2567 ช่วยเพิ่มวงเงินสินเชื่อได้สูงถึง80%ของมูลค่าที่ดิน ในขณะที่สปก 4-01 ให้ได้เพียง60%โฉนดเพื่อการเกษตรยังสามารถใช้เป็นหลักประกันการกู้ยืม ในการพัฒนาพื้นที่ประกอบอาชีพที่มั่นคง นอกจากนี้ MOU ฉบับใหม่ยังส่งเสริมการพัฒนาที่ดิน และการใช้เทคโนโลยีการเกษตร เพิ่มมูลค่าที่ดิน และผลผลิตโฉนดเพื่อการเกษตร เปลี่ยนมุมมองที่ดินของคุณ ให้กลายเป็นทรัพย์สินมีค่า เพิ่มโอกาส สร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิต โอกาสใหม่ของเกษตรกรไทย เริ่มต้นที่โฉนดเพื่อการเกษตร ประเทศไทย ศูนย์กลางความหลากหลายของชีวพันธุ์ข้าว และพันธุกรรมข้าว กรมการข้าว น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่องานด้านข้าวและชาวนาไทย จากกิจกรรมโครงการเฉลิมพระเกียรติผ่านผลงานเทิดไทย 72 พรรษา สู่ผืนนาพิสารศิลป์เป็นการสร้างศิลปะบนนาข้าว พื้นที่กว่า 77 ไร่ รังสรรค์ความสวยงามของผืนนาไทย ผ่านแปลงนาศิลปะที่มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการทำนา กับศูนย์วิจัยข้าว 90 และศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว 20 เพื่อให้เกษตรกรได้รับเมล็ดพันธุ์ดีไว้ใช้ปลูกสำหรับฤดูกาลต่อไป อีกทั้งหน่วยงาน บุคลากรภาครัฐและประชาชน แสดงถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567
กรมชลประทาน คิดงานต่อ ก่องานใหม่ ใส่ใจแหล่งน้ำ เพิ่มคุณภาพความสมดุล บริหารจัดการน้ำอย่างเป็นธรรม พร้อมดำเนินการป้องกันและบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำ สายด่วนกรมชลประทาน โทร 1460 กรมชลประทาน งานเพื่อแผ่นดินไทย
กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงที่ 2 กับรายการเกษตรนิวส์ 32 กับผมหนุ่มเจียระนะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอาชีพต่างๆ โดยเฉพาะคนที่สนใจไม่มีอาชีพทำหาอาชีพทำอยู่มาดูช่วงนี้เลยนะครับ กับช่วง ประตูสู่อาชีพ อาชีพอะไรน่าสนใจไปชมเลยครับ
รู้ไหมครับ ว่าสถานที่จำหน่ายสัตว์แต่ละชนิดน่ะจะต้องมีสวัสดิภาพสัตว์ด้วย เพื่อให้สัตว์น่ะมีที่อยู่น้ำและอาหารที่เหมาะสม อย่างปลานะครับ ก็จะมีทั้งปลาน้ำจืดน้ำเค็ม เราก็ต้องพิจารณาของปลาแต่ละชนิดนะครับ ว่าจะเหมาะสมกับน้ำแบบไหน และอาหารก็ต้องเป็นอาหารที่มีโภชนาที่สมดุลและคุณภาพ และการให้อาหารของปลาก็ต้องให้อย่างพอเหมาะพอดี เพื่อไม่ให้อาหารเหลือนะครับ เพราะว่าถ้าอาหารเหลือแล้วจะทำให้น้ำในบ่อเสีย
แล้ว ดูแลแค่เรื่องอาหารอย่างเดียวเหรอครับ
ยังมีเรื่องอื่นอีกครับ เรื่องที่อยู่อาศัยอย่างปลานะครับปลาเป็นสัตว์น้ำมาซึ่งใครๆก็รู้เราก็ต้องหาออกซิเจนที่เหมาะสมกับตู้ปลานั้นขนาดของตู้ปลานะครับแล้วน้ำที่เลี้ยงปลาก็ต้องไม่มีคลอรีนด้วย แล้วก็ยังต้องมีค่า pH ที่เหมาะสมกับปลาแต่ละชนิดด้วยนะครับและพื้นที่ในการเลี้ยงปลาน่ะก็ต้องให้เหมาะสมกับจำนวนของปลาด้วยเรารู้ไหมครับว่าความสะอาดของน้ำน่ะสำคัญมาก
รู้ครับ แม่ผมใช้ผมทำความสะอาดบ่อปลาอยู่บ่อย และยังบอกให้ผมคอยสังเกตสีน้ำอยู่เสมอครับ เวลาที่สีน้ำเริ่มเปลี่ยนหรือขุ่นเมื่อไหร่ ก็จะบอกผมให้ทำความสะอาดทันทีครับ
ถูกต้องแล้วครับ เพราะคุณภาพของน้ำก็สำคัญไม่แพ้อาหารเลยนะครับเราจะต้องรักษาน้ำให้สะอาดอยู่เสมอครับถ้าหากพบอาการผิดปกติของปลา เช่นเบื่ออาหารมีแผลตามตัวทรงตัวหรือว่ายน้ำผิดปกตินะรีบปรึกษาแพทย์เลยนะครับเพื่อที่จะรีบรักษาแล้วเวลาคุณฮาร์ททำความสะอาดตู้ปลาบ่อปลาน่ะเวลาคุณฮาร์ทย้ายปลาน่ะใช้มือหรือใช้กระชอนครับ
ปกติผมก็จะใช้มือนะครับ
ผิดครับเพราะการจับปลาเป็นเวลานานๆจะทำให้ปลาน่ะสูญเสียเมือกที่ปกคลุมผิว และทำให้เสี่ยงต่อการติดโรคถ้าเราจะย้ายปลาหรือจับปลาก็ควรจะใช้อุปกรณ์หรือกระชอนนะครับเพื่อเลี่ยงการสัมผัสผิวโดยตรงและถ้าจะมีการเคลื่อนย้ายปลานะครับก็ต้องมีออกซิเจนในภาชนะเพื่อให้เพียงพอต่อปลาครับ
แบบนี้นี่เอง เดี๋ยวผมจะทำตามคำแนะนำของพี่นะครับ
นอกจากปลาแล้วนะครับก็ยังมีสัตว์เลี้ยงอีกหลายชนิด เราสามารถศึกษาหาข้อมูลได้ที่คู่มือการจัดสวัสดิภาพสัตว์ในสถานที่จำหน่ายสัตว์เลี้ยงที่กองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการดังนี้ครับ
การจัดการด้านอาหารและน้ำ อาหารและน้ำต้องสะอาด มีคุณภาพ และปริมาณเพียงพอ และสัตว์ทุกตัวเข้าถึงได้ ภาชนะใส่อาหารต้องสะอาดปลอดภัย และป้องกันการปนเปื้อนจากสัตว์พาหะ การจัดการที่พักอาศัย สถานที่จำหน่ายต้องถูกสุขลักษณะ ปลอดภัยจากมลพิษเสียง กลิ่นฝุ่นควัน หรือสิ่งปฏิกูล มีอากาศถ่ายเทสะดวก และแสงสว่างที่เหมาะสมต่อความจำเป็นของสัตว์แต่ละชนิด ต้องมีการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคอยู่เป็นประจำ ต้องมีพื้นที่ที่เพียงพอให้สัตว์ได้แสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติ การจัดการสุขภาพอนามัย ต้องได้รับวัคซีนป้องกันโรคที่สำคัญ และกำจัดพยาธิตามแต่ละชนิดของสัตว์ หากสัตว์ป่วยบาดเจ็บต้องรีบรักษาทันที ถ้าผู้ดูแลสัตว์ป่วยต้องหยุดทำงาน การนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่ ต้องมีการกักดูอาการกันก่อน การจัดการแสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติ จัดที่อยู่อาศัยและอุปกรณ์พื้นฐานในการแสดงออกพฤติกรรมตามธรรมชาติของสัตว์แต่ละชนิด จัดช่วงเวลาและพื้นที่ให้สัตว์ได้ออกกำลังกายและพักผ่อน ตามแต่ละชนิดของสัตว์ การจัดการสภาวะจิตใจ ไม่ปล่อยให้สัตว์ทำร้ายกัน ไม่ฝึกหรือลงโทษด้วยการให้อดอาหารและน้ำ สังเกตและประเมินสภาวะทางจิตใจเป็นประจำทุกวัน การจัดการด้านอื่นๆ จัดให้มีเอกสารหรือหลักฐานจากการได้มาซึ่งสัตว์เลี้ยงเพื่อจำหน่าย ไม่จำหน่ายสัตว์เลี้ยงที่พิการหรือสัตว์เลี้ยงที่ป่วยเป็นโรคติดต่อ จัดให้มีแผนหรือมาตรการการรองรับเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน
ทางนะครับที่ทำให้คุณผู้ชมได้เปิดกว้างเรื่องของอาชีพมากยิ่งขึ้น ดูแล้วสามารถไปทำตามได้เลยนะครับผม ส่วนช่วงหน้า ภาคการเกษตรของเรามีอะไรที่ยั่งยืนบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกัน แต่ว่าช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ประเทศไทย ศูนย์กลางความหลากหลายของชีวพันธุ์ข้าว และพันธุกรรมข้าว กรมการข้าว น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่องานด้านข้าวและชาวนาไทย จากกิจกรรมโครงการเฉลิมพระเกียรติผ่านผลงานเทิดไทย 72 พรรษา สู่ผืนนาพิสารสิงห์เป็นการสร้างศิลปะบนนาข้าว พื้นที่กว่า 77 ไร่ รังสรรค์ความสวยงามของผืนนาไทย ผ่านแปลงนาศิลปะที่มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการทำนา กับศูนย์วิจัยข้าว 90 และศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว 20 เพื่อให้เกษตรกรได้รับเมล็ดพันธุ์ดีไว้ใช้ปลูกสำหรับฤดูกาลต่อไป อีกทั้งหน่วยงาน บุคลากรภาครัฐและประชาชน แสดงถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 การถือครองที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดิน มันไม่ใช่แค่การมีที่ดิน แต่เป็นการสร้างโอกาส สู่อนาคตที่มั่นคง วันนี้การถือครองโฉนดเพื่อการเกษตร ยังมีสิทธิประโยชน์ที่แตกต่างและมากกว่าสปก 4-01 MOU ฉบับใหม่ 2567 ช่วยเพิ่มวงเงินสินเชื่อได้สูงถึง80%ของมูลค่าที่ดิน ในขณะที่สปก 4-01 ให้ได้เพียง60%โฉนดเพื่อการเกษตรยังสามารถใช้เป็นหลักประกันการกู้ยืม ในการพัฒนาพื้นที่ประกอบอาชีพที่มั่นคง นอกจากนี้ MOU ฉบับใหม่ยังส่งเสริมการพัฒนาที่ดิน และการใช้เทคโนโลยีการเกษตร เพิ่มมูลค่าที่ดิน และผลผลิตโฉนดเพื่อการเกษตรเปลี่ยนมุมมองที่ดินของคุณ ให้กลายเป็นทรัพย์สินมีค่า เพิ่มโอกาส สร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิต โอกาสใหม่ของเกษตรกรไทย เริ่มต้นที่โฉนดเพื่อการเกษตร
วันนี้เราจะพาคุณมาตามติดชีวิตของพี่อภิชาติเกษตรกรคนเก่งที่ประสบความสำเร็จในการทำนาแค่ 3 ขั้นตอน
ขั้นตอนแรกดินต้องดีน้ำต้องพอแก่การปลูกข้าวที่สำคัญก็มัดปุ๋ยเต็มตี
เพิ่มต้นทุนทำไมให้เปลืองตังค์ เปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวก็จบแล้ว เพราะการใช้เมล็ดพันธุ์ดีจะช่วยลดต้นทุนแถมผลผลิตยังเพิ่มขึ้นและมีคุณภาพอีกด้วย แค่นี้จบแล้ว
แค่เปลี่ยนก็จบสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัทลุงและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวใกล้บ้านท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดต่อเรื่องอะไรคะ
มาขอที่ดินทำกินครับ
A few minutes later.
สปกเราติดต่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ฮะ
ฟรี
ฟรี ฟรี
ไม่ว่าจะสอบเขต แบ่งแปลงรังวัดที่ดิน ขึ้นทะเบียนทำกิน สินเชื่อกองทุน ทุกอย่างบริการฟรี เพราะสปกติดต่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
ทุกอย่างสปกบริการฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
ทุกคนฮะกลับมาอยู่ด้วยกันแบบนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะ เพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้ว แต่ว่าเป็นช่วงที่ผมภาคภูมิใจนำเสนอมากๆ กับช่วง วิถียั่งยืน บอกเลยว่าภาคการเกษตรของเรา มีเรื่องราวที่น่าสนใจและยั่งยืน ควรที่จะดูมากๆ และเรื่องที่ผมจะนำเสนอวันนี้ เป็นอะไรยังไงนั้น ไปดูเลยครับ
โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ โคกระบือเป็นเครื่องมือสำคัญในการประกอบอาชีพของเกษตรกรไทย แต่ในอดีตมีเกษตรกรจำนวนมาก ไม่มีโคกระบือเป็นของตนเอง ต้องเช่าผู้อื่นมาใช้ในราคาแพง พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรจึงทรงมีพระราชดำริให้กรมปศุสัตว์จัดตั้งธนาคารโคกระบือ โดยให้ยืมเพื่อการผลิตหรือให้เช่าซื้อ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจน ให้มีโคกระบือไว้ใช้แรงงานเป็นของตนเองในการทำการเกษตร
วัตถุประสงค์หลักนะครับก็เพื่อจะช่วยให้เกษตรกรที่ยากจนทั่วประเทศได้มีโคหรือกระบือไว้ใช้แรงงาน และเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร เป็นการก่อให้เกิดรายได้ แล้วก็เป็นทำให้เกษตรกรมีอาชีพครับ ปัจจุบันยังมีเกษตรกรที่อยู่ในความดูแลของโครงการอีกจำนวน 118,000 กว่าราย แล้วก็มีโคกระบืออีกจำนวน 130,000 กว่าตัว ซึ่งเกษตรกรและโคกระบือกระจายตัวอยู่ในจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศ
เราได้รับการสนับสนุนโคและกระบือมาจากกรมปศุสัตว์นะคะ ในพื้นที่สมัยแต่ก่อนโคและกระบือในพื้นที่มันมีน้อยลง พอมีโครงการตามพระราชดำริเข้ามาทำให้โคและกระบือในพื้นที่เพิ่มขึ้น ความมั่นคงสำหรับอาชีพของธนาคารโคและกระบือนะคะ ที่เราได้รับการสนับสนุนมาจากกรมปศุสัตว์มีความมั่นคงในชีวิตเพิ่มขึ้นค่ะ ชีวิตเกษตรกรจากทำพืชเชิงเดี่ยว เราก็ได้มีอาชีพเสริมคือเลี้ยงโคและกระบือทำให้เรามีเงินส่งลูกเรียน มีเงินหมุนเวียนในครอบครัวได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 กรมปศุสัตว์ได้จัดทำโครงการมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตโคกระบือเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีพระเมตตาต่อกรมปศุสัตว์และพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าประกอบด้วย 3 กิจกรรมหลัก 1. กิจกรรมไถ่ชีวิตโคกระบือ 2. กิจกรรมมอบกรรมสิทธิ์โคกระบือให้แก่เกษตรกรที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริกิจกรรมที่3นะครับเป็นกิจกรรมบริการด้านสุขภาพสัตว์ของธนาคารโคกระบือในวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 โดยได้จัดพิธีสงฆ์และพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือจำนวน 721 ตัวโดยจะนำไปมอบให้เกษตรกรภายใต้ระเบียบและหลักเกณฑ์ของโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ
โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริถือได้ว่าเป็นโครงการที่สามารถแก้ไขปัญหาความยากจนของเกษตรกรโดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินงานประกอบกับมีการทำงานบูรณาการร่วมกันในพื้นที่อย่างเป็นระบบสนับสนุนให้มีการรวมกลุ่มเกษตรกรและให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารโครงการเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งตลอดจนมีการต่อยอดการใช้ประโยชน์เช่นการใช้ข้อมูลสัตว์เป็นปุ๋ยในไร่นาและการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่นเป็นต้นเกษตรกรที่ประสงค์จะเข้าร่วมโครงการติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริกองงานพระราชดำริและกิจกรรมพิเศษกรมปศุสัตว์และส่วนภูมิภาคสำนักงานปศุสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดและสำนักงานปศุสัตว์อำเภอทั่วประเทศ ภาคเกษตรกรรมแม้จะอยู่คู่กับวิถีชีวิตคนไทยมาช้านานสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติได้แต่เกษตรกรในหลายพื้นที่ยังขาดโอกาสในการพัฒนาอาชีพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งยังดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจึงทรงมีพระราชดำริให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์วางแผนการใช้ที่ดินพัฒนาที่ดินและแหล่งน้ำให้เกษตรกรทำการเกษตรได้เหมาะสมรวมถึงอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้สมบูรณ์และยั่งยืนพร้อมทั้งพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์พื้นที่บ้านกองแห่หมู่ที่ 4 ตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เนื้อที่ 1,350 ไร่ให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำไปดำเนินการเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อหน่วยราชการสถานศึกษาและราษฎรพร้อมทั้งได้พระราชทานชื่อโครงการเกษตรวิทยาอันหมายถึงปราชญ์แห่งการเกษตร กรมปศุสัตว์เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ร่วมสนองการดำเนินงานโครงการเกษตรวิทยาโดยมุ่งเน้นส่งเสริมและพัฒนาอาชีพด้านการทำปศุสัตว์พร้อมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางการประกอบอาชีพทางการเกษตรและการดำเนินชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่โครงการรวมทั้งขยายผลองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้ชุมชนมีความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
ของกรมปศุสัตว์ ได้มีการสาธิตและส่งเสริมพันธุ์สัตว์ เช่น หมูดำเชียงใหม่ ไก่ประดู่ หางดำเชียงใหม่ เนื่องจากสัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์ประจำถิ่น และประชาชนในพื้นที่ก็มีการนิยมบริโภค ต่อมาได้มีการสนับสนุนการเลี้ยงไก่ไข่ในครัวเรือนเกษตรกรที่มีรายได้น้อย เพื่อช่วยลดรายจ่าย และเป็นอาหารบริโภคในครัวเรือน และเพื่อเป็นการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ที่มากขึ้น ปัจจุบันกรมปศุสัตว์ได้เลือกไก่เหลืองทองฮ่องไคร้ซึ่งเป็นพันธุ์สัตว์ที่งานปศุสัตว์ของศูนย์การพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ได้พัฒนาขึ้นมา เพื่อเป็นสายพันธุ์สำหรับเกษตรกรในพื้นที่ภาคเหนือที่สามารถเลี้ยงเป็นอาชีพได้ โดยมีคุณสมบัติโดดเด่น เติบโตได้ดีในอากาศที่หนาวเย็น เนื้อไก่มีรสชาติหวานกลิ่นหอมชวนกิน เนื้อนุ่มพอเหมาะ ซึ่งจะใช้เป็นอาชีพเสริมรายได้ให้แก่เกษตรกรในโครงการ ทั้งหมดนี้เป็นการมุ่งเน้นการพัฒนาคนให้มีความรู้ความสามารถค้นหาจุดแข็งของพื้นที่ ทั้งทางภูมิประเทศ ภูมิสังคม และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาบริหารจัดการใช้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่สมดุลทุกมิติ ตอบสนองต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนตามพระราชประสงค์ สืบสานรักษาต่อยอดด้วย
จากพระมหากรุณาธิคุณและสายพระเนตรอันกว้างไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพระราชทานพื้นที่ทำกิน และให้อาชีพแก่เกษตรกร จึงเปรียบดั่งน้ำทิพย์ที่ทำให้เกษตรกร มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ความสำเร็จของโครงการเกษตรวิทยาเกิดจากการสืบสาน รักษา และต่อยอด ในการพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืน ทั้งพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ และทรัพยากรป่าไม้ ให้แก่เกษตรกร นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
โอ้โห สุดยอดแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยละครับ เป็นยังไงฮะ เต็มอิ่มกับรายการเราไหม ถ้าเกิดไม่เต็มอิ่มไม่เป็นไรครับ สัปดาห์นี้เวลาหมดแต่ว่าสัปดาห์หน้าเรายังมาเจอกันได้นะครับ ล็อกไว้เลยวันอาทิตย์ 6 โมงเช้าทางไทยรัฐทีวีหมายเลข 32 กับรายการเกษตรนิวส์ 32 กับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้ว วันนี้แม่เวลาหมดหมดเวลาเจอกันใหม่ขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ